วันนี้เดี๋ยวจะมา review นะครับ ตรงนี้คือเจดีย์ชเวดากองนะครับ
โทรได้ไงล่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง5 โมงเย็นช่วงเย็นนะครับมีฝนตก
ปีนเข้าข้างหลังจะตกเปล่า
เบาๆนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบก็ร่มรื่นนะครับตรงนี้
เปียกติด มีนี่มันต้องพังแล้วแหละ โทรหาป้าแก้วไม่น่าจะได้นะมึง
ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเจดีย์นะครับขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นไปข้างบน เจดีย์ชเวดากองนะครับ ก็จุดนี้คนต่างชาติต้องเข้าจุดนี้นะครับถ้าเป็นคนพม่าเดินขึ้นได้เลยนะครับจุดนี้คือต้องสำหรับคนต่างชาติแล้วรองเท้าเขาใช้ถุงมานะครับหิ้วขึ้นไปด้วย ครับห้ามไม่ฝากไว้ข้างล่าง ซึ่ง ข้างๆทางก็มีของขายนะฮะเยอะแยะเหมือนกัน
เขาถามว่าตรงไหนเตอร์ อะไรเขาหลอกมา
ဟမ်ကိုကြီးဘာနေလဲ
อ่ะ
ဘာနေလဲတိုင်းပဲဆို3000ဖီးလေးနဲ့ဝိုင်းဆက်ဆို9000တိုင်းပဲ3000
ไอเนี่ยเขาภาพเรา3,000 3,000 ตรงต่อ3,000
စမ်း ပန်း စမ်းပန်း
คนละอัน
อันนี้ก็
เรามาว่า
สำหรับมาไหว้ครับ 3,000 เบอร์มาไปได้ปะ
เอาก็ได้ครับ
โอเค3,000
3 3 2 6 3 2 9 3 คน
วางใจกันนะ ก็ 3,000 จ้านะครับอันนี้สำหรับขึ้นไปไหว้ข้างบนนะครับ
จะฝากรองเท้าไว้กับม้าได้
အဲ့ဒါကြောင့်အိမ်မှာသူကမွေးနေတာဖြစ်ရတယ်သူက
เขาถ
นี่ก็จะเป็นสำหรับคนต่างชาตินะครับ ก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ครับ คนเท่าไหร่
อ๋อ
10,000 จ๊าด โอเค ใช้แค่10,000 จ๊าดเลยนะครับ ต้องเขียนทุกคนเหรอหรือคนเดียวพอ
คนเดียวเขียนตรงไปแล้ว
โอเค บอยจ่ายไหมไม่มีมือ 30,000ไม่จบไปที่คนเดียว พอปะ
เดี๋ยวที่ใจเย็น ตึ้งตึ้งตึ้งเลย โอเค อ่ะพี่เบิ้ม
นี่ครับ ก็จ่ายเสร็จปุ๊บ เนี่ย ก็จะได้นะครับอันนี้ตั๋ว นะครับ แล้วก็ สติ๊กเกอร์
ป้าสติ๊กเกอร์
ครับ โอเค ก็ถือว่า เข้าไปข้างในได้แล้วครับ โอเค
ระวังลื่น
ถ่ายรูป
มาที่ชเวดากองครับ สิ่งที่ระวังคือไกด์เถื่อนนะครับ เพราะว่าจะเข้ามาพูดคุยกับเรานำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายก็จะเรียกเงินเรานะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ
When did you arrive to Myanmar? Yesterday? Yesterday.
เราก็มาดู บรรยากาศ ภายในแล้วกันโดยรอบนะครับ ก็คือ จะมีด้านข้างก็จะมีตามเจดีย์ มีพระต่างๆ พระใหญ่ๆนะครับลาย ล้อมอยู่นะครับ สามารถเข้าไปไหว้กับ สักการะได้นะครับ โอเคครับ ก็คือถ้าดูจากประวัตินะครับของ ชเวดากองนะครับ ก็คือว่า เป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุนะครับจำนวน8เส้นนะครับ ยอดองค์เจดีย์เนี่ยจะเป็นลูกแก้ว หรือหยาดน้ำค้างเนี่ยประดับด้วยเครื่องประดับต่างๆ แล้วเพชรเนี่ย 5,448 เมตรนะครับ ชั้นบนสุดจะมีทับทิม อยู่ที่ 2,317 เมตรนะครับ และมีเพชรเม็ดใหญ่อยู่ถึง 76 กะรัตนะครับ ข้างบนนะครับ เป็นยอดของ ชเวดากองเนี่ยจะเป็นอัญมณีอยู่เยอะมากนะฮะ ก็เดี๋ยว เราไปไหว้พระตรงนู้นกัน ไหว้พระ พอดีฝนตก ทุลักทุเลหน่อย <laughs> มาหน้าฝน
ขออภัยในความไม่สะดวกครับ
ครับ
ลองหนามมันนะอยู่ดีๆ
ก็ เดี๋ยวมาไหว้พระนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ คนเข้ามาแล้วก็จะมาไหว้ก่อนครับไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดิน รอบองค์พระเจดีย์นะครับ หลังจากไหว้พระแล้วเราก็ไปเดินดูรอบองค์เจดีย์นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ นะครับช่วงนี้จะเห็นเป็นสีทองนะครับช่วงเย็นๆนี้จะเริ่มสวยแล้วนะเริ่มเป็น นะองค์เจดีย์จะเป็นสีทองอร่ามแล้ว พระวังอะไรเอ่ย ที่นี่ก็ขอเตือนนี่ครับพวกไกด์เถื่อนเยอะๆนะครับ อย่า คุยด้วยเด็ดขาดคุณจะเสียตังค์โดยสุดท้ายนะครับ ครับองค์พระนี้ก็สวยนะ พระที่อยู่ในเจดีย์ ตรงนี้ สวยนะลองดูขึ้นไป เริ่มเป็นสีทองอร่ามแล้วปกติ ผมจะมาในช่วงกลางวัน แดดร้อนๆจะไม่เห็น ความเป็นสีทองแบบนี้นะ ช่วงเย็นๆอ่ะถึงช่วงมืดๆที่นี่จะค่อนข้างสวยมากครับ ตรงนู้นมีพระใหญ่เบิ้มไปดูพระใหญ่ ตรงนี้เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับจะมีป้ายชื่อเนี่ยเบิ้มลองไปดูชื่อองค์ครับ นี่ครับชื่อ โดยรอบเจดีย์นะครับเขาจะมีวิหารรอบๆอยู่เยอะแล้วทุกๆวิหารเนี่ยก็จะมีพระนะครับ พระให้เรามาไหว้นะครับ น่าจะเป็นระฆังเลย
ครับระฆังครับระฆังแน่ๆเลยครับ
ระฆังระฆังระฆัง คงไม่ใช่อื่นแล้วมันเป็นระฆังแล้ว
แหม
ไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราแพนไปนะ ตรงนี้ก็ มีสรงน้ำพระประจำวันเกิดนะครับ รอบองค์ของเจดีย์นี้ก็มีพระประจำวันเกิดนะครับ ถ้าใครอยากจะสรงน้ำนะครับ ก็สามารถส่งได้ครับ อย่างพระองค์นี้นะครับ เป็นพระประจำวันเสาร์ ดูยังไงครับ มีพญานาคข้างหน้านะครับรูปปั้นข้างล่างนะครับ เป็นรูปพญานาคนี่คือเป็นพระประจำวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะมาสรงน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับ ช่วงเย็นเป็นสีทองนะครับองค์พระองค์เจดีย์ สวยงาม
ของไอ้นั่น
ตาเอาด้วย
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ในการมาไหว้ชเวดากองนะครับ ซึ่งบรรยากาศในช่วงนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ จะความสวยงามก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีการเปิดไฟนะครับ พอเปิดไฟเนี่ยแสงไฟจะกระทบกับเจดีย์เป็นสีทองอร่ามก็สวยงามนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็จะไปเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ซึ่งความสวยงามจะสู้ในตอนช่วงเย็นไม่ได้ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขาลงชเวดากองเราลงลิฟต์นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีลิฟต์ให้บริการด้วยครับ